โอ้ ลูกเห็บลูกเห็บ โอ้เดี๋ยวมาเห็บ โอ้ เฮ้เฮ้ เออ นี่ โอ้บ้านเราเออ โอ้ฝนตก ฝนตกธรรมดา มีแบบเห็บตัวนั่นนี่ ดูขาวๆนี่ลูกเห็บหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ดู นี่ครับลูกเห็บ นี่ เอ โอ้ นี่นี่อยู่ โลขาวเลยนี่นะเนาะ <laughs> โอ้หิมะตกเลย โอ้ นี่ โอ้ โอ้ ขาวเฮือกขาวเฮือก โอ้แม่นหมดเลย ลูกเห็บครับลูกเห็บ ขาวมาเลย โอ้ฝนฟ้าอากาศดี เออ ขาดเบียร์ครับขาดเบียร์ยังไม่มีเบียร์เด้อ อ๋อ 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 โอ้โห ไม่รู้จะเล่นอะไรครับ เล่นเอ่อ ลูกเห็บ โอ้ยม่วนแต่เว้ยเล่นลูกเห็บเว้ย โอ้ยเย็นเย็น โอ้เย็นเย็น <laughs> โอ้ยเย็นขนาด เออ โอ้นี่แม่นหมด หิมะตก หิมะตกหิมะตก เออเออเย็นเย็น เย็นขนาด ว้าวตัวเป็นกองเป็นกองเลยนี่ ม้วนม้วนม้วน เอาใส่กระสอบขายเนี่ย <laughs> ไปซื้อ
ไปถ่ายไหมคะล่ะ
ไปซื้อเบียร์มาแล้วฮะ
ไอ้นั่งล่างแม่ลูก
ขาดเบียร์ว่ะขาดเบียร์
มานะฮะ
อ๋อเย็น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 บ่ไหวบ่ไหวเย็นเย็น
เอาตรงหน้า
<laughs> โอ้เย็นขนาด <laughs> ถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอได้ไหม
ฮะ ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูป เอาดอเดี๋ยว
น่าจะเอาข้างไว้
ไหน โอ้
ในแสลมฮะเห็นทางแล้ว
ไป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  <laughs> เออเออ <laughs> ป๊าด <laughs> โอ้โห ลงรถ ป๊าดโอ้ วู้ นักขนาด โอ้ โอ้ โอ้เย็นเย็นเย็น เย็นเย็น
ได้ทำไมล่ะ
มัน โอ้ม่วนขนาดเลย
แล้วก็นะ ถ้าเราตกของทำ
เย็นขนาดนะ เอาตีนไปย่ำมันนะเย็นขนาดนะ
อ๋อ แม่
อย่างแม่ ฮะ กดเออกดถ่ายเลยเออนั่นมันบันทึกแล้วถ้าเขาจะกดหยุดก็กดปุ่มสีแดงฮั่น
เป็นวิดีโอละ
เอ๊ะถ่ายหน่อยเดี๋ยวต้องถ่ายไว้เหมือนๆ
โอ้โทรศัพท์เสีย
โอ้มันเริ่มน่ายละมันเริ่มน่ายละเดี๋ยวมาหันละ โอ้เย็นขนาดนี้มือแดงหมดละ
อืม
อันนั้นปล่อยมันไหนเป็นน้ำฮะ
ติดยุด ยุด
อุ้ย หยุดแล้วรู้มันหยุดแล้วรู้
เลยนะ
เออ
ที่ไม่ถ่ายตอนนั้น
<laughs> อะไรอย่าง
ที่ไม่ถ่ายตอนตัวเขาอยู่ข้างหลัง ไปถ่ายในนั้นไปข้างๆอ่ะ
เออ มันไหนแล้วน้องมันไหนแล้วฮะ ไหนแล้วเริ่มละลายแล้วเนี่ย เออ
เดี๋ยวส่งน้ำไปเลย
เออ โอ้เนี่ย
เนี่ยกะ
ลองเอามือเอามืออูมาเย็นนะเย็น
เย็น เอาไปแจ่อาบบ่
เอาไปแช่อาบ พ่อท่อตายละ ซื้อน้ำโคกมาแหละอันเนี้ยน้ำแข็งอ่ะ
ว่า ว่าไปเลย
ไหนเว้ยเนาะ
โอ้เป็นน้ำซี่แล้วอะ
เออ
น่าอากาศสุดยอดแหละ
โอ้ แม่ไปล่ะ อย่างเว้ยเหงา <laughs>
ทำไม